สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide และ New ที่จะมาพบกันทุกๆ สัปดาห์แบบนี้นะคะเหลืออีกแค่ สอง เดือนก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันแล้วค่ะ อีกไม่นานก็จะเดินทางเข้าสู่ปีใหม่แล้ว หลายคนคงจะเริ่มดูปฏิทินกันแล้วนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้น จะมีวันหยุดยาวช่วงไหนบ้าง แต่พอดูแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนก็คือไม่มีวันหยุดพิเศษเลย แต่ว่ามีวันสำคัญหนึ่งวันก็คือวันลอยกระทงค่ะก็ต้องรอเดือนธันวาเนอะสำหรับการที่เราจะหยุดยาวๆไปแล้วได้พักผ่อนกันนั่นเองเนอะมีโอกาสได้พักผ่อนแบบเต็มที่แต่ว่าไม่ต้องกลัวเหงานะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะมาเปิด TrueVisions แล้วก็ดูรายการดีๆได้มากมายเลยมีให้เลือกชมกันเพียบเลยนะคะส่วนจะมีภาพยนตร์และรายการอะไรที่สนใจบ้างนะคะไปชมกันดีกว่าค่ะ มาชมภาพยนตร์รักแนวไซไฟกับเรื่องของหัวใจที่ใครก็ออกแบบไม่ได้ระหว่างเพื่อนสนิทสามคนที่เติบโตมาด้วยกันในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งของอังกฤษค่ะผ่านผลงานของสามนักแสดงคุณภาพอย่างแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ แครี มาลิแกน และเคียร่า ไนท์ลีย์โดยสร้างจากนิยายที่ได้รับการยกย่องจากนิตยสารไทม์นะคะให้เป็นนิยายที่ดีที่สุดในปี สองพันห้า และก็จัดอยู่ในนิยายภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย เล่มที่ยอดเยี่ยมที่สุดกับเรื่อง Never Let Me Go ผ่านผลงานการเขียนของคุณคาซึโอะ อิชิงุโระนะคะเป็นนักเขียนชาวอังกฤษเชื้อสายญี่ปุ่นที่เคยคว้ารางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมประจำปี สองพันสิบเจ็ด มาแล้วค่ะ เมื่อเด็กทุกคนก็มีความฝันนะคะว่าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่จะได้ใช้ชีวิตอิสระที่อยากทำแต่ไม่ใช่กับเด็กวัยรุ่นสามคนนี้ค่ะเมื่อชีวิตถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องอยู่เพื่อคนอื่นแล้วพวกเราจะออกแบบมิตรภาพความผูกพันความรักที่กลายเป็นเหตุการณ์รักสามเศร้านี้ได้อย่างไรติดตามได้นะคะใน Never Let Me Go ครั้งหนึ่งของชีวิตขอรักเธอวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเวลา สองทุ่มตรงทาง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ มาชมภาพยนตร์ comedy ที่แฝงไปด้วยแง่คิดที่ว่าไม่มีใครรู้ว่าชีวิตคนที่ดูภายนอกสมบูรณ์แบบแบบนี้จริงๆแล้วพวกเขามีความสุขจริงหรือเปล่าจนกว่าคุณนั้นจะได้ลองไปเป็นตัวเขาค่ะและนี่คือภาพยนตร์ที่เล่าถึงการสับเปลี่ยนร่างเพื่อไปลองใช้ชีวิตแบบที่คนอื่นเนี่ยดูดีๆแต่ความจริงแล้วชีวิตที่ว่าดีๆนั้นมันคือชีวิตที่ทุกคนต้องการจริงหรือเปล่าไปชมตัวอย่างกันค่ะ มีหลายคนนั้นอาจจะเผลอคิดบ่อยๆนะคะว่าชีวิตของเราคงจะดีถ้าได้ลองไปเป็นคนอื่นที่ดูชีวิตดีๆแต่ว่าอาจจะลืมนึกไปค่ะว่าชีวิตจริงมันเปลี่ยนกับใครไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเองนี่แหละค่ะ ในผลงานการกำกับของเดวิด ดอบกิน เขียนบทโดยจอห์น ลูคัส และสกอตต์ มัวร์จาก The Hangover ใน The Change Up คู่ต่างขั้วรั่วสลับร่าง วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาทำความรู้จักกับบุคคลที่เป็น introvert หรือว่าผู้ที่มีชีวิตอยู่ภายใต้พื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ผ่านภาพยนตร์คุณภาพที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง หก สาขานะคะ โดยเฉพาะสาขานักแสดงนำชาย ซึ่งได้ Daniel Day-Lewis ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแสดงชายคนแรกและคนเดียว ซึ่งได้รับรางวัลออสการ์ถึง สาม ครั้งด้วยกัน มาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของช่างตัดเสื้อผ้า ให้กับสตรีสูงศักดิ์ในยุค ห้าสิบ ในกรุงลอนดอน และนี่คือภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ในการแสดงของเขา เพราะนี่คือผลงานเรื่องสุดท้ายก่อนจะยุติอาชีพนักแสดงด้วยเหตุผลส่วนตัวค่ะ อย่าพลาดชมความยิ่งใหญ่ในการเนรมิตเครื่องแต่งกายให้สมจริงวิจิตรบรรจง จนสามารถคว้ารางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์มาครอง รวมถึงได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักวิจารณ์ และคะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จนผู้ชมนั้นไม่อาจละสายตาจากชุดที่สวยงาม และความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เลย ใน Phantom Thread เส้นด้ายลวงตาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาห้าแบบสับๆไปกับภาพยนตร์ของคุณเอกชัยศรีวิชัยในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์นะคะ โดยยังคงลายเซ็นขุนพลแดนใต้เอาไว้ ด้วยการมุ่งส่งเสริมกีฬาวัวชน กีฬายอดนิยมของพี่น้องชาวใต้ มาปะทะคารมกับขุนพลแห่งแดนอีสาน คุณหม่ำจกมกค่ะ ผ่านศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีหัวใจเป็นเดิมพันค่ะ ติดตามภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความทุ่มเทในการทำงานของคุณเอกชัยศรีวิชัยนะคะ ด้วยการทุ่มค่าตัวของวัวชนกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ถ่ายทำสถานที่จริง ถึงสนามชนวัวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ และพี่น้องชาวใต้ที่ให้เกียรติยกขบวนมาร่วมเข้าฉากกันนับหมื่น เพื่อมอบความสุขที่สุดให้กับคุณผู้ชม ผ่านเกมรักและเกมกีฬาวัวชน ในมนต์รักวัวชน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สองทุ่มตรงทาง True Thai Film ช่อง หนึ่งสามเจ็ด และ สองสามหก ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ Love In คู่รักสู้ซ่า ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง เริ่ม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ทาง True Excite ช่อง หนึ่งหนึ่งแปด และ สามสี่ศูนย์ ค่ะ เรามาดูเรื่องราวลึกลับและแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจริงณไร่ Skinwalker กันนะคะ โดยได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ดร.ทราวิส เทเลอร์เองพร้อมด้วยเอริก บาร์ตนะคะ รวมไปถึงทีมสืบเสาะของพวกเขาทำงานตลอดเวลาเพื่อจะไปรวบรวมวิเคราะห์และถอดรหัสข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ Beyond Skinwalker Ranch Season วัน ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่มตรง เริ่ม สิบสี่ พฤศจิกายน ทาง History ช่อง ห้าห้าหก ค่ะ
This is just the beginning.
มาถึงสารคดีที่เกี่ยวกับธรรมชาติกันนะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องราวของแกะที่บางคนนั้นอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญต่อมนุษย์มากๆ ทั้งการเกษตร การทำเครื่องนุ่งห่ม และนำมาทำอาหาร พวกมันมีชีวิตยาวนานมาถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีแล้วนะคะ โดยสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นมันยังอยู่ในหลายๆทวีปทั่วโลก มาดูการเลี้ยงแกะของแต่ละที่ว่าจะเป็นอย่างไรกันค่ะ
ประเทศ
Planet Sheep โลกของแกะ
แกะมีความสำคัญต่อชีวิต
วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบแปดพฤศจิกายนเวลาสามทุ่มตรงทาง
สัตว์ที่ปรับตัวได้เหล่านี้มีบทบาทยังไง
True Explore Y ช่องสามสิบเก้าและห้าห้าเก้า
ในช่วงเวลาที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
การเดินทางของพวกมันคืออะไร
มาดูความสวยงามของยอดเขาวัตมันกันนะคะ ณ อุทยานแห่งชาติ Berchtesgaden ค่ะ ในประเทศเยอรมนี ยอดเขานี้นะคะ ถือว่าเป็นป้อมปราการคุ้มครองพื้นที่ป่าอันน่าทึ่ง และมีความสวยงามมากๆ โดยภาพมุมบนจากยอดเขา เรานั้นก็จะมองเห็นทะเลสาบเคอร์นิเซนั่นเองค่ะ ที่มีธารน้ำแข็งตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง และก็มีความหนามากกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ขณะที่มันเจาะลงไปตามหุบเขา และก็ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ต่างๆอีกด้วยนะคะจะสวยงามขนาดไหนเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
แสงที่ ทะเลสาบเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน
Echoes of the Ice Age เสียงสะท้อนยุคน้ำแข็ง
สูงขึ้นไป
วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
บางตัวกำลังเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาว
เวลาสามทุ่มตรงทาง True Explore Y ช่อง สามสิบเก้า และ ห้าห้าเก้า ค่ะ
นกทามิ
ลีโอนาร์โด ดาวินชีนั้นเป็นสัญลักษณ์ของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะ เขาเป็นทั้งจิตรกรอัจฉริยะและวิศวกรที่มีวิสัยทัศน์ และมีความเก่งกาจรอบตัวมากมาย หลายแขนงเลยแหละค่ะ เพราะว่ายังเป็นสถาปนิก นักพฤกษศาสตร์นะคะ นักกายวิภาคศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมาย มาดูเรื่องและการค้นคว้าของผู้รู้เกี่ยวกับตัวของเลโอนาร์โด ดาวินชีกันค่ะ ลีโอนาร์โด ดาวินชี The Universal Man
เห็นได้ชัดเจนมาก เขา พูดในสิ่งที่เขายังทำไม่ได้แต่จะเรียนรู้
เลโอนาร์โดดาวินชีชายแห่งจักรวาล
ที่จะทำเพื่อเติมเต็มคำมั่นสัญญา
วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลาสามทุ่มตรงทาง
เลโอนาร์โด
True Explore Live ช่องห้าหกศูนย์
อยู่เหนือ สิ่งอื่นใด
ค่ะ มาดูรายการด้านดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์กันนะคะ เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นภัยต่อโลก โดยย้อนไปตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ที่มีการสมมุติฐานค่ะว่ามีดาวเคราะห์น้อยดวงที่สองพุ่งชนโลก ซึ่งเป็นสาเหตุของการสิ้นสุดของยุคไดโนเสาร์ครองโลก แต่เมื่อมีดาวเคราะห์น้อยอีกภารกิจสำคัญจึงเกิดขึ้น เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ
Can they face down the ultimate danger?
ต้องมา ติดตามกันนะคะใน Killer Asteroid Defending Earth
A speeding projectile from the depths of space.
ดาวเคราะห์ น้อยนักฆ่า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore Side ช่อง ห้าหกหนึ่ง ค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ ใครชอบแนวไหนก็สามารถวางแผนการรับชมได้เลยทาง True Visions ค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางใน True Visions Now บริการสตรีมมิ่งช่องดังระดับโลกสำหรับคนที่ชอบความบันเทิงทั้งหนังซีรีส์กีฬาสารคดี ให้คุณนั้นได้รับชมเช่นกัน ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้เลยนะคะ ในเพจ Facebook The Guide ดอท ที วี ค่ะ วันนี้นิวและทีมงานต้องลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ